ผ้าขาวม้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาตินะคะ ย้อมจากใบมะยงชิด ใบมะยงชิดเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดนครนายก ดอกสุพรรณิกาเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดของนครนายกนะคะ แล้วก็ใบไผ่เป็นพืชเศรษฐกิจของท้องถิ่น รวมทั้งเปลือกต้นสีเสียดก็เป็นแหล่งที่มีมากใน หมู่บ้านนี้ค่ะ เป็นการย้อมเส้นฝ้ายสีธรรมชาตินะคะ จากพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดนครนายกเราคือใบมะยงชิด ดอกสุพรรณิกา และก็มีพืชประจำถิ่นของเราที่เป็นชื่อของตำบลในที่นี้ก็คือเปลือกต้นสีเสียด แล้วก็มีใบไผ่ด้วย คือเอาใบมะยงชิดที่เป็นวัตถุดิบ ซึ่งปกติเนี่ยต้องถือว่าเป็นใบที่เขาตัดทิ้งอย่างเดียว ดอกสุพรรณิกาเหมือนกันค่ะ เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนครนายก แต่ว่าเหลือทิ้งหมดเลย ไม่ได้เกิดการใช้ประโยชน์ เราก็เอากลับมาใช้ประโยชน์ในการย้อมเส้นฝ้ายเพื่อเอาไปทอเป็นผ้าขาวม้า ฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติ จากใบมะยงชิด ดอกสุพรรณิกา ใบไผ่ เปลือกต้นสีเสียดค่ะ เกิดจากความต้องการการสืบสานค่ะ ในเรื่องของการที่จะสืบทอดภูมิปัญญาวิถีถิ่น การทอผ้าขาวม้าแบบโบราณ ความเป็นเอกลักษณ์ของพื้นถิ่น เป็นใบไม้ ใบมะยงชิด ดอกสุพรรณิกา ใบไผ่ เปลือกต้นสีเสียดเนี่ย มาใช้ประโยชน์ในการที่ทำให้เกิดผืนผ้าขึ้นมา หลักขม้าก็มาจากความหลากหลายของผ้าขม้านะคะ โดยที่เรานำผ้าขม้าเนี่ยมาทำผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลาย ใช้ได้ตั้งแต่ศีรษะจดเท้า สินค้าที่ขายดีก็คือผ้าคาดผมค่ะ ชุดเอี้ยม ผ้ากันเปื้อนนะคะ รวมถึงกระเป๋า ที่ใส่พวงกุญแจ มัดย้อมจากดอกสุพรรณิกาค่ะ เริ่มต้นก็คือหลังจากเรามัดลายเรียบร้อยแล้ว ก็เอามาขยำในน้ำที่เราเคี่ยวดอกสุพรรณิกาไว้แล้วอะค่ะ ขยำจนเป็นสีเข้มขึ้น นะคะ แล้วจากนั้นถึงจะเอาไปฟิกสีออกมาเป็นลายของผ้าตามลายที่เรามัดเอาไว้ แต่นี้เป็นกิจกรรมหลักที่เราขายสำหรับนักท่องเที่ยว เพราะว่านักท่องเที่ยวมาแล้วจะ ทำได้ทุกคน นอกจากการทอผ้าเป็นหลักแล้วเนี่ยเรายังมีงานทั้งด้านอาหารถิ่นของวิถีลาวเวียงจัดเป็นโต๊ะอาหารสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวได้รวมถึงการกวนกระยาสารทนะคะซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นหลักของที่นี่แล้วก็มีขนมครกหน่อไม้หน่อไม้เป็นพืชเศรษฐกิจของที่นี่อยู่แล้วนะคะ การวางขายสินค้าของหลักขม้านะคะก็มีที่หน้าร้านของเราเองแล้วก็รวมถึงการเป็นสินค้าฝากขายอยู่ที่ในปั๊มปตท.ในจังหวัดนครนายกนะคะแล้วก็ขายออนไลน์ ความต้องการที่ได้เข้าไปในโครงการชุมชนยิ้มได้ของปตท.เนี่ยเป็นการส่งเสริมการกระจายรายได้ให้กับชุมชนอย่างสูงค่ะปตท.เองก็มีโครงการดีๆเนี่ยนะคะแบบนี้ที่ทำให้ชุมชนเนี่ยได้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ